ไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเอง วางแล้วค่ะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาอุดหนุนตะกร้าผลไม้พี่ช้างน้องช้าง
ดีนะคะพายพายุจ้า จ้ามีตาพายพายุได้นะคะขอให้โชคดีเด้อนะคะ อ่าจะเป็นอ่าคุณแม่นะคะคุณแม่พรนะคะแม่ตา
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะและเมตตาอุดหนุนตะกร้าผลไม้พี่ช้างน้องช้างของเราด้วยนะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะและเมตตาด้วยนะคะ
เอาเยอะเลยค่ะ
ท่านละตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ ผลไม้หวานๆก็ยังรอความเมตตาอยู่นะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะและเมตตาด้วยนะคะ
นะคะผิดแล้วค่ะ
กราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาอุดหนุนตะกร้าผลไม้ พี่ช้างน้องช้างของเราด้วยนะคะ
สองตะกร้าห้าร้อยคะแนน
พี่สิ กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาอุดหนุนตะกร้าผลไม้พี่ช้างน้องช้างของเราด้วยนะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาด้วยนะคะหนึ่งตะกร้าสองตะกร้า ก็ได้นะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะแวะเมตตาด้วยนะคะถ้าละตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ ผลไม้หวานๆก็ยังรอความเมตตาอยู่นะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะแวะเมตตาด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ ผลไม้หวานๆก็ยังรอความเมตตาอยู่นะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะแวะเมตตาด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ ผลไม้หวานๆก็ยังรอความเมตตาอยู่นะคะ เรียนเชิญได้นะคะ กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณแม่อาริสาค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ คุณแม่ค่ะก็ง่วงนิดนึงนะคะ คุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อาริสาด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษานะคะ คุ้มครองคุณแม่อาริสานะคะ และครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ คุณแม่ ค่ะ วันนี้เงียบจริง ๆ ค่ะ คุณแม่วันนี้พี่เป๊ปซี่เงียบมากเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ ขอให้คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ค่ะ ก็ฝากคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เหลือสิบสองตะกร้าค่ะ คุณแม่ค่ะ ห้าร้อยคะแนนค่ะ คุณแม่ สิบสองตะกร้าค่ะ ห้าร้อยคะแนนค่ะ ค่ะ ค่ะ สิบสองตะกร้าค่ะ คุณแม่ห้าร้อยคะแนนค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลำเพง สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ขอให้คุณแม่แข็งแรงนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ฝากคุณค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อาริสาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะกราบขอบพระคุณที่ติดออเดอร์ผลไม้ที่เป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะก็เลยนะคะอ่าค่ะ อันวันนี้ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวมาขอห่มผ้าก่อน วันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะคุณแม่ หนูห่มผ้าก่อน หนึ่งตะกร้านะคะ สองตะกร้าค่ะ สามตะกร้านะคะ สี่ตะกร้าค่ะ ห้านะคะ หกค่ะ ที่สมุน หกนะคะ เจ็ดค่ะหกค่ะเจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะ สิบเอ็ดค่ะ สิบสองค่ะแถมให้อีกหนึ่งตะกร้านะคะสิบสามค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อาริสาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สาธุสาธุค่ะค่ะคุณแม่ค่ะหนูมีโรคประจำตัวค่ะคุณแม่หนูเป็นลิ้นหัวใจรั่วค่ะพอดีวันนี้ วันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ คุณแม่วันนี้หนาวค่ะ คุณแม่ใช่ค่ะหนูมีเป็นโรคประจำตัวค่ะ คุณแม่เป็นลิ้นหัวใจรั่วค่ะ <laughs> ก็เลยหนาวหนาวนะคะ คุณแม่วันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลมแพงนะคะพลายบุญโชคนะคะ ยินดีค่ะ รุ่งเรืองแฟมิลี่นะคะ ยินดีค่ะ ค่ะ พังน้องมุกดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ค่ะพายบุญโชคนะคะ พังแป๊บซี่ค่ะ ค่ะ ก็ฝากคุณแม่นะคะ เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังแป๊บซี่น้องอ้อมได้นะคะ คุณแม่รอมแพงนะคะพายบุญโชคนะคะ คุณแม่พี่เรียมนะคะพายบุญโชคนะคะ ยินดีค่ะรุ่งเรืองแฟมิลี่นะคะ ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่รอมแพง สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่เรียมนะคะ ยินดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พังเป๊ปซี่ค่ะ ยินดีด้วยนะ ค่ะ ขอบคุณพังเป๊ปซี่แฟมิลี่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อลิสาอย่างสูงค่ะ วันนี้หนาวค่ะคุณแม่ค่ะ ก็เลยห่มผ้าด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ คุณแม่ใช่ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อาริสาอย่างสูงค่ะ ค่ะ ค่ะหนูก็เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ คุณแม่ก็เลยถูก ถ้าถูกอากาศแบบหนาวหนาวหนูก็จะหนาวแรงกว่าแบบหนาวแรงกว่าอันว่าปกตินะคะ คุณแม่ถ้าเจออากาศหนาวๆก็จะมีผ้าห่มด้วยอันหนึ่งนะคะ ก็จะหนาวกว่าคนอื่นค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณพ่อวัดด้วยนะคะ โอนแล้วนะลูกค้ากราบขอบพระคุณคุณแม่อลิสาอย่างสูงนะคะ ได้รับคะแนนแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ ได้รับคะแนนแล้วค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ คุณพ่อวัดด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อวัดด้วยนะคะ ค่ะพายพายุค่ะชาแนลรุ่งเรืองนะคะพายบุญโชคค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่อลิสามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญหนุนนำให้คุณแม่หายปวดเข่านะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ค่ะพายบุญโชคค่ะยินดีค่ะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ค่ะ ค่ะพายบุญโชคค่ะยินดีค่ะ พี่แป๊บจี้เนาะจะได้พักค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีมีคะแนนเข้ามาเยอะๆนะคะ คุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากพี่แป๊บซี่นะคะ น้องอ้อมนะคะ คุณแม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่ด้วยนะคะ หนึ่งช่องเล็กๆค่ะ คุณแม่ไลฟ์ไลฟ์ยากมากเลยค่ะ คุณแม่คะไลฟ์ยากมากเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละตะกร้าค่ะ คุณแม่ก็ดึกมากเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละตะกร้าค่ะ กว่าจะได้ทานนะคะ บางคืนก็สามทุ่มสองทุ่มนะคะ คุณแม่ค่ะ ตะกร้าแรกค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่เรียมบุญโชคด้วยนะคะพายบุญโชคค่ะ คุณแม่รอมแพงค่ะ น้องอ้อมก็ท้องได้สิบห้าเดือนแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ น้องอ้อมก็ท้องได้สิบห้าเดือนแล้วค่ะ ค่ะ น้องอ้อมค่ะ เชือกนี้ค่ะ คุณแม่ท้องได้สิบห้าเดือนแล้วค่ะ ขอบใจมากค่ะพรค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ คุณแม่ค่ะ ให้คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงค่ะ น้องอ้อมค่ะ คุณแม่เชือกนี้ค่ะ น้องอ้อม อายุสิบเจ็ดปีค่ะ คุณแม่ท้องได้สิบห้าเดือนค่ะ ค่ะ <laughs> นี่น้องอ้อมค่ะ ท้องได้สิบห้าเดือนค่ะ อายุสิบเจ็ดปี ทางด้านนี้ก็คุณยายแป๊บซี่นะคะ คุณแม่ คุณยายแป๊บซี่ ค่ะพายพายุชาแนลนะคะ ยินดีค่ะ ค่ะ อ่านี่พังแป๊บซี่ค่ะ คุณยายแป๊บซี่ค่ะ คุณแม่อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ ค่ะ อ่าคุณยายก็เคี้ยวนะคะ ช้านิดนึงนะคะ คุณแม่คุณยายก็เคี้ยวช้านิดนึงเพราะว่าคุณยายฟันก็หลุดร่วงหลายซี่แล้วค่ะ คุณแม่อาจจะเคี้ยวผลไม้ยากนิดนึงนะคะ อาจจะช้านิดนึงค่ะ ค่ะ ยายกินแล้วนะยาย <laughs> ได้ทานอิ่มก่อนนอนแล้วค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เป็นไงน้องอ้อมดูแลกันไปนะคะ ค่ะ ท้องได้สิบห้าเดือนค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อาริสาด้วยนะคะ <laughs> คุณยาย คุณยายเป๊ปซี่อยู่ด้านหลังค่ะ คุณแม่ <laughs> ค่ะ คุณยายเป๊ปซี่ค่ะ อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ ค่ะ <laughs> ช้างตกงานค่ะ เราก็ตกงานมาจากพัทยาค่ะ คุณแม่ ช้างทั้งสองเชือกนี้ก็ตกงานมาจากพัทยาซึ่งเป็นสวนเดียวกันกับปางช้างน้องมุกนะคะ คุณแม่ แต่ก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันกับน้องมุกค่ะ ค่ะ น้องมุกแฟมิลี่ค่ะ พังน้องมุกแฟมิลี่แต่ก่อนก็เคยอยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะ เราก็ตกงานพร้อมกันค่ะ กับพังน้องมุกแฟมิลี่เหมือนกันค่ะ คุณแม่ อยู่พัทยาเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตกงานมาก็จะเข้าสามปีแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ วันนี้ก็ ค่ะ พายพายุชาแนลรุ่งเรืองแฟมิลี่ค่ะ คุณยายฟันหลุดหลายซี่แล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ ก็จะเคี้ยวค่อนข้างจะช้าค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่รอมแพงนะคะ พายบุญโชคค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ น้องออมได้ทานก่อนนอนค่ะ คุณแม่ดีใจมากๆเลยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ก็ฝากพี่แป๊บซี่น้องอ้อม ค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ยังให้ดีขึ้นนะคะ คุณแม่ โอ้ ตกงานมาแบบโอ้สามปีตกงานทั้งพ่อควานนะคะ คุณแม่ทั้งช้างทั้งคนนะคะ ตอนแรกก็แบบโอ้นะคะ แบบยากลำบากมากเลยนะคะ คุณแม่นะคะ ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่เป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ขอให้ดีขึ้นนะคะ คุณแม่ ขอให้ดีขึ้นเนาะ พี่เป๊ปซี่น้องอ้อมค่ะ ค่ะ สู้ๆค่ะ คุณแม่ใช่ค่ะ ก็ ค่ะรุ่งเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ พังรุ่งเรืองแฟมิลี่ค่ะ ยินดีค่ะ ไปบุญโชคนะคะ ยินดีนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อลิสาอย่างสูงนะคะ คุณแม่ กราบขอบพระคุณค่ะ ที่คุณแม่ได้เข้ามาเมตตาพี่แป๊บซี่น้องอ้อมค่ะ อยู่จังหวัดอะไร อ๋อ หนูอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คุณแม่ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ อยู่ที่บ้านพลเงินค่ะ คุณแม่ ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ควานช้างอินดี้เป๊ปซี่แฟมิลี่ด้วยนะคะ ค่ะ อยู่ที่ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ใกล้กับใกล้ๆกันกับ กับบ้านตากลางนะคะ คุณแม่ข้ามฝั่งไปก็ ใกล้ๆกันค่ะ ก็ประมาณสิบกว่าโล ค่ะ ก็ถึงบ้านตากลางค่ะ คุณแม่ ค่ะ เราอยู่อยู่แล้วอยู่ละแวกใกล้ๆกันค่ะ <laughs> ก็เรียกว่าอะไรนะคะ คุณแม่ชายแดน ชายแดน ชายแดนบุรีรัมย์สุรินทร์ค่ะ คุณแม่ ถ้าฝั่ง ข้ามสะพานไปน้ำมูลก็เป็นฝั่งสุรินทร์ค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ ข้ามสะพานไปก็มีแม่น้ำมูลค่ะ คุณแม่ อยู่ระหว่างบุรีรัมย์กับ กับสุรินทร์ค่ะเขาเรียกว่าชายแดน <laughs> ชายแดนบุรีรัมย์กับสุรินทร์ค่ะ คุณแม่ อยู่คนละฝั่งนะคะ ข้ามฝั่งไปก็เป็นสุรินทร์เลยนะคะ ค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ อ๋อ เอ๊ได้ค่ะ คุณแม่ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ คุณแม่ ได้ค่ะแวะมาเยี่ยมบ้านพี่แป๊บซี่น้องอ้อมด้วยนะคะ ค่ะ บ้านพี่แป๊บซี่ก็เป็นหมู่บ้านช้างค่ะ ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คุณแม่ ใช่ค่ะ ค่ะ บ้านพี่แป๊บซี่เป็นหมู่บ้านช้างของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ คือบ้านหมู่บ้านของพี่แป๊บซี่ค่ะ คุณแม่ แต่บ้านตากลางก็จะเป็นของจังหวัดสุรินทร์แต่บ้านพี่แป๊บซี่จะเป็นหมู่บ้านช้างของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นหมู่บ้านช้างค่ะ หมู่บ้านช้างของบุรีรัมย์ค่ะ ยินดีต้อนรับคุณแม่นะคะ แวะมาเยี่ยมบ้านพี่แป๊บซี่น้องอ้อมด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ พี่แป๊บซี่น้องอ้อมใจดีค่ะ คุณแม่ใจดีทั้งสองเชือกเลยค่ะ ใจดีทั้งสองเชือกนะคะ หนูก็จับได้ทั้งสองเชือก อ๋อ เดี๋ยวจะแวะไป อ๋อค่ะ ค่ะแป๊บซี่แฟมิลี่ก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่สะพานมิตรภาพ สะพานมิตรภาพบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ <laughs> สะพานมิตรภาพบุรีรัมย์สุรินทร์ค่ะคุณแม่ <laughs> อยู่ใกล้กัน ติดชายแดนค่ะ คุณยายแป๊บซี่น้องอ้อมใจดีทั้งสองเชือกค่ะ หนูก็เข้าได้ทั้งสองเชือกค่ะ คุณแม่กับเด็กๆค่ะ ค่ะ รุ่งเรืองค่ะ คุณแม่ลอมแพงไพบุญโชคค่ะ ยินดีค่ะ รุ่งเรืองค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะแป๊บซี่แฟมิลี่ไม่ไกลจากแป๊บซี่น้องอ้อมใช่ค่ะแป๊บซี่แฟมิลี่ก็อยู่อยู่ใกล้ๆกันโอ้แม่ค่ะผมเตน้องกินหมดแล้วอ๋อโอ้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันกับพังแป๊บซี่แฟมิลี่ค่ะ คุณแม่อยู่ใกล้กัน ค่ะดีใจด้วยพายช้างทองขอบคุณครับนี่ก็สู้ๆค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อาริสาอย่างสูงนะคะค่ะ ค่ะพักผ่อนค่ะฝันดีค่ะ คุณแม่ขอให้คุณแม่นอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ได้เมตตาเอ็นดูนะคะ พี่เป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ บุญหนุนนำให้คุณแม่นะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะ ขอให้คุณแม่มีคะแนนเข้ามาเยอะๆนะคะ คุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่เรียมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะพายบุญโชคค่ะ คุณแม่ร้องเพลงนะคะ ค่ะ ค่ะ ได้ไหมคะอ๋อ น้องแป๊บซี่แฟมิลี่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ คุณแม่แหม่มค่ะ <laughs> คุณแม่แหม่มยังไม่นอน ค่ะ คุณแม่แหม่มยังไม่นอนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ ค่ะ คุณแม่อลิสานะคะราตรีสวัสดิ์นะคะ คุณแม่แหม่มด้วยนะคะ ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ คุณแม่ คุณแม่ พี่เรียมนะคะ คุณแม่ คุณแม่ร้องเพลงด้วยนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะอ้าวคุณแม่พี่เรียมตาเอคุณแม่แหม่ม <laughs> ค่ะขอบพระคุณคุณแม่แหม่มด้วยนะคะ นึกว่าคุณแม่หลับแล้ว อ๋อ คุณแม่ยังอยู่นะคะ ให้กำลังใจอยู่ <laughs> คุณแม่ยังให้กำลังใจอยู่นะคะ คุณแม่อ๋อคุณแม่ยังไม่หลับ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อลิสาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะที่ปิดออเดอร์ผลไม้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมในค่ำคืนนี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ สาธุสาธุค่ะคุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณคุณพ่อวัดด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอนุโมทามินะคะ คุณพ่อวัดด้วยนะคะ อ่าคุณพ่อวัดก็ยังอยู่ให้กำลังใจนะคะโอ้คุณแม่อยู่ให้กำลังใจเยอะเลย วันนี้เนาะพี่แป๊บซี่เนาะโอ้ <laughs> เพราะว่าพี่แป๊บซี่นี่จะอยู่ดึกกว่าเพื่อนเกือบทุกคืนใช่ไหมคะคุณแม่ วันนี้คุณแม่เข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยคุณยายนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คงยังไม่นอนหรอกค่ะคุณครู <laughs> โอ้บ่ายสองใช่ไหมคะคุณแม่บ้านพี่เป๊ปซี่ก็ตีเท่าไหร่นะนี่ตีสองแล้วนะคะจะตีสองแล้วค่ะคุณแม่ ค่ะพายบุญโชคขอให้โชคดีเด้อค่ะพายบุญโชคค่ะลุงเดิงแฟมิลี่ด้วยขอให้โชคดีค่ะ ค่ะ บุญรักษาพระรัตนตรัยคุ้มครองครับค่ะกราบขอบพระคุณคุณพ่อวัดด้วยนะคะ โอ้วันนี้ได้รับกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ไปไหว้พระทำบุญกันค่ะ ค่ะ คุณพ่อค่ะ ค่ะฝันดีค่ะฝันดีเหมือนกันนะคะ คุณพ่อวัดนะคะฝันดีค่ะอนุโมทามิค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อลิสานะคะ คุณแม่ประดานะคะ คุณแม่ คุณแม่รอมแพงนะคะ คุณแม่คุณแม่พี่เรียมนะคะ คุณแม่แหม่มนะคะ คุณพ่อวัดนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ขอให้บุญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตนะคะ ออกจากการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ คุณยายเป๊ปซี่นอนแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ